วันนี้เราเริ่มออกต่างจังหวัดแล้วอย่างที่เห็น และเราจะมีโอกาสในการเติบโตในได้หลาย ๆ มิติมากขึ้น ประเทศไทยมันไม่ใช่แค่กรุงเทพอยู่แล้ว นะครับ แล้วเราก็เชื่อว่าวันนี้เทรนด์ของต่างจังหวัดให้ความสำคัญกับห้างที่เป็นไลฟ์สไตล์มากขึ้น ไตรมาสสามเราจะเปิดห้างใหม่หนึ่งตัวนะครับ ก็คือห้าง Jazz Green Village นะครับ สาขาบางบัวทองวัดลาดปลาดุกนะครับ ก็ถือว่าเป็น ซีรีส์ของ Jazz Green Village สาขาที่สองนะครับ หลังจากปีปีก่อนเราเปิดที่สาขาคูบอนนะครับที่เราได้เปิดไป นะครับ แล้วก็ตัว สาขาบางบัวทองวัดลาดปลาดุกนี่ถือเป็นสาขาที่หกนะครับของ Jazz แล้ว นะครับ มีพื้นที่ขายเนี่ยประมาณ หนึ่งหมื่น ตารางเมตรนะครับ ซึ่งณวันนี้เรายอดขาย occ rate เราเนี่ย มากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งเราเชื่อวันที่เราเปิดห้างเนี่ย อัตราการขายพื้นที่เราน่าจะใกล้ๆเคียงกับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ นะครับ ส่วนไตรมาสสี่อะไรคือปัจจัยบวก เรามองว่าในธุรกิจการทำศูนย์การค้านะครับ ช่วงไตรมาสสี่เป็นช่วง high season นะครับ ซึ่งอย่างที่บอกว่า เรามีถึง หก สาขาใหญ่นะครับ ตั้งแต่สาขาดั้งเดิมที่วังหินนะครับ จนสาขาที่ หก คือที่ กรีนวิลเลจบางบัวทองวัดลาดปลาดุกนะครับ ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่ ที่ที่ high season ของทุกๆห้างนะครับ ก็จะทำให้ตัวผลกำไรของสิ้นปีเนี่ยออกมาดีแน่นอนนะครับ อันนี้คืออยากให้ความมั่นใจครับ สำหรับตัวซีรีส์ Jazz Green Village สาขาบางบัวทองวัดลาดปลาดุกต้องบอกว่า เราก็ทุกครั้งที่เราพูดเราก็บอกว่าทุกสิ่งใหม่ที่เราสร้างมันก็สวยที่สุดเสมอนะครับงั้นอันนี้ที่บางบัวทองก็เป็นอีกสาขาหนึ่งที่เราตั้งใจสร้างห้างนี้มากนะครับ บนพื้นที่เนี่ยสิบหกไร่ นะครับ สาขานี้เป็น Mixed Use Project นะครับ เป็น Mixed Use ระหว่างห้างสรรพสินค้านะครับ Jazz Village ของเรากับส่วนของตัว Nursing Home นะครับ ซึ่ง Cinera Nursing Home เราจะเปิด ยี่สิบห้า ธันวา นะครับ สิ่งที่เราใส่เข้าไปในสาขานี้นะครับ คือเราให้ความสำคัญกับพื้นที่สีเขียวมากนะครับที่นี่นะครับ ยังคงคอนเซปต์เดิมเลยครับ นั่นคือต้นไม้เยอะนะครับ สวนสนุกสำหรับเด็กสำหรับชุมชนนะเราให้ความใส่ใจนะครับ แล้วก็ activity ต่างๆที่ชุมชนสามารถที่ community ใกล้เคียงนะครับ สามารถมาใช้ประโยชน์กับในห้างเราได้ ไม่ได้มีค่าใช้จ่ายนะครับ เราแค่อยากให้ทุกคนได้ ได้มองว่าห้าง Jazz Green Village ของเราเนี่ยเป็นเหมือนเป็น เอ่อเป็น พื้นที่ส่วนกลางนะครับใกล้บ้านนะครับ ซึ่งอยากให้มาได้บ่อยๆ มาได้ทุกๆวันได้ยิ่งดีนะครับ ซึ่งอันนี้ก็ ก็คิดว่าอันนี้น่าจะตอบโจทย์กับชุมชนวัดลาดปลาดุกครับ วันนี้เราเริ่มออกต่างจังหวัดแล้วอย่างที่เห็นนะฮะเรามีออกไปชลบุรีนะตั้งแต่ช่วงปี สองสิบ ช่วงโควิด ปีหน้าเราเปิดขอนแก่นนะเพราะฉะนั้นมุมมองเรามองว่าประเทศไทยมันไม่ใช่แค่กรุงเทพอยู่แล้ว นะครับแล้วเราก็เชื่อว่าวันนี้เทรนด์ของต่างจังหวัดให้ความสำคัญกับห้างที่เป็นไลฟ์สไตล์มากขึ้น เขาไม่ได้ไปเที่ยวห้างเพื่อ ซูเปอร์มาร์เก็ตอย่างเดียวแล้ว ซึ่งมันเป็นจังหวะและโอกาสพี่ว่าเราตอบโจทย์สำหรับเขา ห้างสไตล์ที่เป็น open mall ห้างสไตล์ที่เข้าถึงได้ง่ายๆนะแต่การลงทุนในต่างจังหวัดก็ต้องซีเรียสในการเลือก location เราไม่ผลีผลาม และในขณะเดียวกันพี่ว่าในกรุงเทพเรายังมีโอกาสเยอะมาก นะวันนี้เราก็ยัง study ได้อีกหลายแปลงมากนะครับเพราะฉะนั้น พี่เชื่อว่าการไป ห้าแสน ตารางเมตรเนี่ย mainly หลักๆก็ต้องอยู่ในกรุงเทพนะครับแล้วก็มี มีต่างจังหวัดเป็นฐานที่เราต้องเข้าไปศึกษา ถึงจุดจุดหนึ่งเนี่ยบางจังหวัดเราอาจจะแจ็คพอตโตได้มากกว่าหนึ่งสาขาในจังหวัดนั้นก็ได้ แชร์ในมุมมองของสาขาแรกแล้วกันนะยังไม่ได้อยากพูดภาพใหญ่ของโรงแรมภาพทั้งประเทศหรอกแต่เราเชื่อว่า sector โรงแรมหรือธุรกิจโรงแรมเนี่ยทุกคนรู้อยู่แล้วว่า สำหรับประเทศไทยเนี่ยไม่ว่าจะเป็นโรงแรมที่จับกลุ่มนักท่องเที่ยวนี่ก็ ก็ต้องยอมรับว่าบูมมากประเทศไทยนี่เป็นประเทศที่โชคดีที่สุดในโลก ภัยพิบัติก็ไม่มี ทุกอย่างก็ดีหมดค่าครองชีพก็ดีนะครับคนก็น่ารักนะครับเพราะฉะนั้นกลุ่มนักท่องเที่ยวนี่ก็ปฏิเสธไม่ได้ นะแต่ว่าโรงแรมในตามจังหวัดหัวเมืองไม่ว่าบางคนจะเรียกว่าเป็น city hotel ไม่ว่าจะเป็น sales hotel หรือว่า โรงแรมในเมืองอื่นๆเนี่ยก็ก็เติบโตขึ้นเยอะขึ้นนะครับเราจะเห็นว่าหลายๆแบรนด์ไปปุไปบุกตลาดไปแล้วด้วยซ้ำนะครับ เราอาจจะเป็นคนที่เข้ามาทีหลังด้วยซ้ำนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องทำคือเราจะต้องทำโรงแรมของเราให้แตกต่างจากที่อื่น เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกขอนแก่นจะเป็นโรงแรมที่ไม่เกินเจ็ดสิบเก้าห้อง ไซส์ที่ไม่ใหญ่มาก นะครับแล้วก็เป็นโรงแรมที่อยู่ติดศูนย์การค้าเพราะเราอยากนี่คือความแตกต่างของเราเราไม่ใช่โมเดลที่อยู่ดีไปสร้างโรงแรมโดดๆขึ้นมาไม่เอา เราอยากให้คนที่มาพักโรงแรมเราเขาได้มาใช้ facility ที่ในห้างสรรพสินค้าของเรา อย่างเงี้ยมันก็จะมี synergy ร่วมกัน เชื่อมโยงกันนะครับ แต่ว่าบริบทของการหา location ในการทำโรงแรมก็จะต่างจาก location ในการทำ mall เหมือนกันก็จะต่างจากการหา location ในการทำ nursing home นะครับอันนี้พี่เชื่อว่า ช่วงแรกๆเราก็อาจจะไม่ได้โตแบบ aggressive มากนักในช่วงแรก นะครับแต่ว่าถ้าเกิดเราได้โมเดลที่ชัดเจนนะท่านนี้เราก็จะปั๊มได้เร็วขึ้น สามปีนี้ดีแน่นอนนะครับการันตีได้เลยว่ายังไงก็จะเป็นอีก quarter หนึ่งที่ที่เราน่าจะทำผลกำไรได้ สูงสุดเป็นประวัติการณ์ในภาพของกำไรต่อไตรมาสนะครับเพราะว่า อย่างที่เคยบอกไปแล้วว่าเรายังวางเป้าหมายการเติบโตของปีนี้นะครับภาพทั้งปีเนี่ย นะครับเมื่อเทียบกับปีที่แล้วนะครับปีที่แล้วเราทำได้สองร้อยสองล้านทั้งปีซึ่งก็ถือว่าเป็น new high ของเราในปีที่แล้ว นะครับปีนี้เราก็ยัง ยังเชื่อมั่นว่า ไตรมาสสามไตรมาสสี่เนี่ยจะทำ performance ออกมาได้ดีทำให้สะสมทั้งปีของเราปีนี้ สูงกว่าปีที่แล้วนะครับเรายังอยากเห็นภาพทั้งปีของปีนี้ มีอัตราการเติบโตในแง่ของตัวผลกำไรนะครับมากกว่าปีที่แล้วเนี่ย ใกล้ๆ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับหรือมากกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำนะครับอันนี้คือภาพที่เราตั้งใจ นะครับถามว่าแล้วอะไรที่เป็นปัจจัยที่ทำให้เกิดความเชื่อมั่นอย่างนั้นนะครับ นะครับปีนี้เราลงทุนไปในทุกๆโครงการนะครับไม่ว่าจะเป็นโครงการสร้างใหม่หรือการรีโนเวทห้างเก่าเนี่ยนะครับเราใช้เงินลงทุนไปเนี่ยเกือบเกือบแปดร้อยล้านบาทนะครับในทุกๆโครงการนะครับ เรายัง อยากลงทุนในไซส์ลักษณะนี้ต่อไปอย่างน้อยต้องมีสามปีต่อเนื่องเราอยากเปิดห้าง ปีหนึ่งอย่างน้อยสูงสองศูนย์การค้านะครับเราอยากเปิด Nursing Home Cinera Nursing Home เราอย่างน้อยปีละหนึ่งสาขา ยังไม่รวม บี ยู อื่นๆอีกที่เรามีแพลนจะขยายอย่างต่อเนื่อง ถามว่าเพื่ออะไรเราอยากเห็น การเติบโตของ JAS ของเรานั้นในมุมของ JAS Asset นะครับ เติบโตอย่างต่อเนื่องนะครับและเติบโตในอัตราที่สูงด้วยนะครับเราก็ challenge กันในทีมในบริษัทนะครับเราอยากเห็นอัตราการเติบโตไม่ต่ำกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ในสามปีหลังจากนี้ JAS Asset จะ มีความหลากหลายมากขึ้น นะครับจะมีหลากหลายความหลากหลายมากขึ้นจะมีความหลากหลายทั้งในเรื่องของกลุ่มธุรกิจด้วย นะครับเราจะไม่ได้เชี่ยวชาญแค่เรื่องการทำห้างสรรพสินค้าอย่างเดียว นะฮะ เราจะไปเชี่ยวชาญเรื่องการทำ nursing home ด้วยนะครับที่เราสร้างมาแล้วในแบรนด์ Cinera Senior Wellness นะครับ เราอยากเห็น Cinera Senior Wellness หรือ nursing home ของเราเป็น nursing home ที่ดีที่สุดในประเทศไทยนี่คือธงแรก นะครับดีที่สุดก็คือเป็น nursing home ที่เป็นที่รู้จักของต่างชาติ นะครับอันนี้คือธงที่สองที่เราอยากไป นะครับปีหน้าเรา อยากจะเข้าสู่ธุรกิจโรงแรมนะครับซึ่งเป็นโรงแรมสามดาวโรงแรมสี่ดาวนะครับไปตามหัวเมืองตามชุมชนต่างๆนะครับ เราอยากเชี่ยวชาญเรื่องงานก่อสร้างให้มากขึ้น นะครับซึ่งพวกนี้มันก็จะเป็นบริบทหรือเป็น synergy ที่จะเอาหยิบมาใช้ให้ในภาพของตัว JAS Asset เนี่ย เราแข็งแรงมากขึ้นนะครับแล้วทุกๆส่วนมันจะ synergy กัน มันจะไปด้วยกันเป็นแพ็ค มันจะไม่ไปโดดๆไม่เหมือนเมื่อก่อนที่เราสร้างห้างเราไปแต่ห้างแล้วมันไม่แข็งแรง มันเปราะไปนิดนึง มันพร้อมที่จะล้มได้มันพร้อมที่จะเซได้แต่ถ้าเกิดเรามีบริบทเรามี synergy ซึ่งเป็น synergy ภายในมันก็จะทำให้เราแข็งแรงมากขึ้น ยังไม่รวมไปถึงซึ่งต้องยอมรับวันนี้ว่า JAS Asset เรามี partner เรามีเพื่อนฝูงของคนทำเขาเรียกคนทำธุรกิจร่วมกัน มีแนวทางการทำธุรกิจคล้ายๆกัน เข้ามาเสริม นะเข้ามาเสริมในทุกๆ บี ยู เลยครับเราไม่ได้เดินคนเดียวในทุกๆ บี ยู ในทุกๆกลุ่มธุรกิจเรามี partner ใหม่ๆอยู่ตลอดเวลา และเราจะมีโอกาสในการเติบโตในได้หลายๆมิติมากขึ้นครับอันนี้คือภาพ JAS Asset ที่พี่มองนะที่พี่มองครับตอนนี้เรามีห้างที่อยู่ใน pipeline ของเราซึ่งถือว่า confirm location แล้วก็ confirm ไปถึงงานขายเรียบร้อยเนี่ยอยู่กระบวนการก่อสร้างกันก็คือ JAS Green Village สาขารามคำแหงนะครับ JAS Green Village สาขาประเวศ สุวรรณภูมินะครับแล้วก็รวมไปถึง JAS Green Village สาขาที่ขอนแก่น สาม location ซึ่งจะทั้งหมดเนี่ยจะต้องเปิดภายใน ให้จบภายใน คิว สี่ ปีหน้านะครับโดยที่จะแต่ละตัวจะมี pipeline การเปิดที่แยกออกไปตั้งแต่ไตรมาสสองไตรมาสสามและไตรมาสสี่จะได้เห็นเราเปิดทุกไตรมาสนะครับซึ่งก็จะทำให้พื้นที่ขายของเราเนี่ย เข้าไป ใกล้แสนตารางเมตรนะอาจจะแสนต้นๆด้วยซ้ำธงต่อไปที่เราอยากเห็นแล้วอยากเห็นขยับไปที่ สองแสน ตารางเมตรให้ได้เร็วที่สุด เราอยากเห็นว่าเรามี ห้าแสน ตารางเมตรได้ไหมสำหรับการทำศูนย์การค้า นั่นคือธงที่เราก็พยายามขยับกับทีมงานน้องๆในบริษัท ต่อไป นะครับเพราะว่าหัวใจของมันก็คือการมีพื้นที่ขายเยอะมันก็เหมือนเรามี asset ที่เยอะขึ้น นะแล้วมันก็จะเริ่มมี balance ละ มันจะแข็งแรง บางห้างเรายวบบางห้างเราแข็งแรงเนี่ยมันก็จะช่วย balance กันมันจะทำให้ตัวบริษัทมั่นคงมากขึ้นเพราะพวกนี้มันเป็น recurring income นะ วันนี้เราพูดถึงการสร้างห้างระดับหมื่นถึงหมื่นตารางเมตรต่อ location ซึ่งเราคิดว่าเราเอาอยู่ เราแข็งแรง ในอนาคตที่เชื่อว่าถ้าเรามี mix มากขึ้น เราแข็งแรงมากกว่านี้เรามี partner มากกว่านี้ เราอาจจะขยับสเกลการ การสร้างพื้นที่ขายต่อหนึ่ง location มากขึ้น location หนึ่งอาจจะต้องไปแตะ สองหมื่น ละ อาจจะต้องไปแตะ สองหมื่นห้าพัน ละ อันนี้มันจะเริ่ม มันจะเริ่มมีความหลากหลายในเรื่องของไซส์ของ location มากขึ้น เราอยากเห็น mall สัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใน mix ของมา ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า เราอาจจะได้เห็น nursing home กับโรงแรมที่มันอาจจะแบ่งพอร์ตกันไปอย่างนั้นจริงๆทั้งสามตัวพี่ว่าเป็นกลุ่มธุรกิจที่ margin ดีทั้งหมดนะอย่างที่เนื่องจากมันเป็นธุรกิจบริการ มันเป็นธุรกิจบริการโครงสร้าง margin เนี่ยพี่ว่าดีทั้งหมด นะครับดีทั้งหมด เพียงแต่ว่าอันนี้เราพอมันเริ่มแล้วมันจะยิ่งดีมากขึ้นถ้ามันมีมีสเกล อย่างการเปิด nursing home หนึ่งสาขาเนี่ย margin ก็ยังไม่ค่อยดีเท่ากับการมีสองสาขาหรอก เพราะมันจะเริ่มมีแชร์ทรัพยากรบางส่วนร่วมกัน เหมือนสมัยก่อนเราทำห้างหนึ่งสาขาสองสาขาเนี่ย เราเราแชร์ทรัพยากรไม่ได้มาก อ่าอย่างเงี้ยการบริหารต้นทุนก็ยังทำได้ยาก แต่วันนี้การทำห้างเราเราแชร์ทรัพยากรร่วมกันเยอะ นะครับเราเริ่มมีทีม in-house เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วฮะในการทำห้าง เมื่อก่อนเรายังต้องไปพึ่งพิงทีมนอกด้วยซ้ำ นะครับ